อันนี้ไส้กรอก ฝากข้อหน้าจอด้วย อืมตำใส่น้ำมะขามเปียกชม มนุษย์เมนกำลังมาทุกคนข่อยสร้างบักนัดมาเป็นหน่วย หมักเซอรี่กินเบิดแล้วกล่องหนึ่งกับหมักส้ม หมักแอปเปิ้ลพุ่นนะเพิ่น อืม หน่อไม้เหลือนิดนึงก็เลยเอามาใส่ อืม แม่สตอข่อยตำใส่หลายๆไปใส่เบิบ อืม กินสตอห้ามพูดกับใครนะ นี่หัวหอมแขก หอมแขกหอมแขกหวานได้หอมอันนี้นะ อืม หอมแขก อืม มาเด้อมาเด้อ อืม ไส้กรอก หอมใหญ่ๆนี่นะ แม่นตำเองจ้าส้มตำหนูตำเองทุกคลิปนะทุกคนหนูไม่เคยซื้อเขากิน ตำเองยังแซ่บ อยากได้หลายก็ใส่อัง ซื้อเขากินมันบ่อิ่ม <laughs> ซื้อเขากินมันไม่อิ่มเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เม็ดสตอลงไปหอยแครงมันตัวเล็กนะทุกคนมันก็เลยแบบไม่ไม่เห็นนะตัวหอยแครงนะ อืม ขอบพระคุณเพื่อนสาวนะเพื่อนสาวเอาเส้นมะละกอสับเส้นมะละกอมาให้ หมดแล้วนะเนี่ย กลัวมันเน่าก็เลยรีบกิน ทุกคน เห็นน้ำมันเยอะๆอย่างนี้นะหนูไม่ได้ใส่แค่ปลาร้านะ หนูใส่น้ำกระเทียมดองน้ำมะขามเปียกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ใส่น้ำปูด้วยมันสีเลยนวลอ่ะ โจจะไปหาบตะปะแดกใส่ได้ขอยากให้น้ำไหลนะมันเข้มเด้ แล้วก็ใส่น้ำต้มอุ่นไปด้วยนะทุกคนนะ เจ้าว่าอยากน้ำได้หลายเจ้าไปหาบตะปะแดกใส่เข้มเด้ อืม หนูเห็นสีน้ำมันเข้มๆอย่างนี้นะมันไม่ได้เข้มเพราะปลาร้านะทุกคน มันเข้มเพราะน้ำน้ำปูนะ เธอเห็นบ่ข่อยซดน้ำปลาแดกจนสิเบิด ข่อยมักซดน้ำตำบักหุ่ง อืม อืม หอมอันนี้มันแซ่บคักเนาะหวานให้ แต่มันตัวเล็กนิดเดียว มักสตอไหม เบอร์อัน เขาเรียกอะไรว่าหอมแขกนะเนาะ หอมอินเดีย <laughs> หวานอ่ะ นี่ บอหรือบ่มา ลองแล้วไปได้แดงกับอันหมักสตอ ลองแล้วออกไปได้บ่ อืมไส้กรอกอร่อยมาก เคยลูกเอามาให้เบิ้งกับผู้ใดอยู่ในเกาหลีเนาะ ในคูปังเดี๋ยวไปหาเซิร์ชเบิ้งหาพันวอนถุงห้าวหัวเนี่ย อืม ตำหุ่งใส่หอยแครงใส่เม็ดสตอ มึงจอบเรื่องนี้เด้เรื่องนี้ปุ๊บเรื่องก็มาเบิดแล้วเขาลงไหลแล้ว เพราะว่าเขากินไว้ ผู้ใดอยู่ทางภาคใต้กินเม็ดสตอเฮ็ดจังไดว่าบ่ให้มันเหม็นปากวะ เหม็นหดเหี่ยวพุ่นละไป อืม มีวิธีจัดการอันนี้ก็บ่มีคือกันนี่ก็ถามคือกัน เพราะว่าเป็นคนชอบกินมาก มีวิธีจัดการกลิ่นไหม มีอะไรแบบ ชะล้างเม็ดสตอได้บ่ มีคนบอกว่ากินแตงกวากินมะเขือ อืมสับปะรดมีสับปะรดมีเป็นลูกเลย เพราะว่าซื้อมาเพราะอยากกินอยากเป็นเป็นเมนนะ อืมสรุปแล้วกินยังได้ผลเนี่ยคือหลายเลยอะ แต่ว่ามักกินแห้งนี่ป๊าด เหม็นหดเหี่ยวบ่เด้อคนสิบอก หมากสตอนี่มันรุนแรงใช่เด้ อืม ป๊าดเห็นเต็มถาดบ่นึงหันเบิดล่ะ บ่พอเข้า ไมค์ของ Marta Studio นะทุกคนไมค์เฉพาะ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะ แซ่บ หานอนเริ่ม ไม่สิหิว ตำมะละกอนะใส่หอยแครงหอยแครงมันนี่มีมันตัวเล็กนะทุกคนมันก็เลยมองไม่เห็นเนี่ย เห็นป่ะ อืม อืม เหลือแต่โรคไตกับโรคไทรอยด์ไปตรวจอยู่ มันจะหาบแต่อัน ปลาแดกใส่เบิดขวดมันก็เข้มแล้วเนาะคันเจ้าอยากน้ำหลายบ่แม่นเด้ อืมไส้กรอกอร่อยมาก ไม่แพ้ หมูตำใส่พริกสดกับพริกแห้งนะ ใส่พริกแห้งมันจะสีสันน่ากินนะ อืม ไปเวฟไส้กรอกมากินเล่นว่ะ อร่อยอ่ะ อือหือ ไปเวฟไส้กรอกกันนะแป๊บนึงนะ บอแมนบอแมนเสียดายเท่ากับกินหมดไม่ใช่เสียดายเท่ากับอ้วน พี่กินหมดไหมคะตอบเขาสิ เอฟ ซี <laughs> หมูจะว่าสอสู มีของกินต่อจากส้มตำอีกไหมคะนี่เดใส่กรอกนี่เด ที่จริงน่ะกินกินได้นะทุกคน พวกหนูกินเยอะมาก ว่าแต่มีของเห็นเขากินบ่เท่านั้นล่ะ ตัวของกินเขาหลายๆเก่านะไปซื้อมากินนะไส้กรอกอันนี้เหมือนไส้กรอกแดงบ้านเราเลยถุงละห้าพันถูกมาก ได้กิโลนึงนะ อืมหนึ่งกิโล บีเอ็นน่านะบีเอ็นน่านี่นี่นี่ ในคูปองนั่นเนี่ย